สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูการ์ตูนอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะคุณครูมีหน่วยการเรียนรู้คือหน่วยคมนาคม ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
หน่วย คมนาคม ก่อนที่จะเรียนรู้นะคะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูมีคำถามก่อนเรียนค่ะ ให้เด็กๆได้เรียนรู้ นั่นก็คือเด็กๆทราบไหมคะ ว่าเราสามารถเดินทางได้กี่รูปแบบ แล้วยานพาหนะมีความสำคัญต่อการเดินทางอย่างไร ถ้าเด็กๆยังไม่ทราบ ไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ แนวคิดนะคะ การคมนาคมก็เป็นการเดินทางติดต่อขนส่งจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง โดยเลือกเดินทางให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ได้ 3 ทางด้วยกัน คือ ทางบก ทางน้ำ และทางอากาศ โดยอาศัยยานพาหนะในการเดินทาง เพื่อความสะดวกรวดเร็ว และความปลอดภัยในการเดินทางค่ะ จะต้องปฏิบัติตามกฎจราจร และรู้วิธีดูแลตนเองให้ปลอดภัยในการเดินทางค่ะ เรามาดูยานพาหนะทางบกกันค่ะ ก็คือมีรถยนต์ มีรถจักรยานยนต์ มีรถจักรยาน แล้วก็มีรถไฟ ยังไม่หมดนะคะเด็กๆ ยานพาหนะทางบกของเราก็ยังมีรถบัส มีรถ แล้วก็มีรถสามล้อค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะ ยานพาหนะทางบกก็คือ การขนส่งทางบกนั่นเอง แบ่งออกเป็นทางรถไฟและทางรถยนต์ การเดินทางโดยรถไฟปลอดภัย สะดวกสบาย ในปัจจุบันมีรถยนต์หลายประเภท บริการรับส่งผู้โดยสาร เช่น รถประจำทาง รถบัส รถแท็กซี่ค่ะ การเดินทางจากรถยนต์มีหลายประเภท ทำให้การเดินทางสะดวกสบาย และสอดคล้องกับความต้องการในการเดินทางมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไป เรามาเรียนรู้ยานพาหนะทางน้ำมีอะไรกันบ้างนะ มีเรือ มีเรือพาย แล้วก็มีเรือใบ ยังไม่หมดนะคะเด็กๆ มีอะไรอีก ยานพาหนะทางน้ำ มีเจ็ตสกีด้วยค่ะ แล้วก็มีแพไม้ไผ่ อีกทั้งเรือดำน้ำก็จัดเป็นยานพาหนะทางน้ำเช่นกันค่ะ ยานพาหนะทางน้ำก็คือการขนส่งทางน้ำนะคะเด็กๆ เป็นวิธีการขนส่งเก่าแก่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ โดยใช้แม่น้ำลำคลอง เป็นเส้นทางในการลำเลียงสินค้า รวมถึงการขนส่งทางทะเลด้วยค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่ใช้สำหรับการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ การขนส่งทางน้ำนี้เหมาะสมกับสินค้าที่มีขนาดใหญ่ เช่น ยางพารา ทราย แร่ ข้าวเปลือกเครื่องจักรค่ะ ต่อไป เๆมาดูยานพาหนะทางอากาศ มีอะไรบ้างนะ มีเครื่องบินค่ะ มีบอลลูน มีจรวด แล้วก็มียานอวกาศ ยังไม่หมดนะคะเด็กๆ ยังมีอีกค่ะ ยานพาหนะทางอากาศ มีเครื่องบินร่อนค่ะ มีเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็มียานรบ ยานพาหนะทางอากาศนะคะ ก็คือการขนส่งทางอากาศค่ะ หมายถึงการลำเลียงคนสัตว์และสิ่งของจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง โดยใช้ยานพาหนะที่เคลื่อนที่ในอากาศ รวมถึงการเดินทางของมนุษย์ โดยทางอากาศ ยานพาหนะที่ใช้ในการขนส่งก็คือ เครื่องบิน สำหรับยานพาหนะที่สามารถเคลื่อนที่ในอากาศมีหลายชนิดนะคะ เด็กๆ ตามที่คุณครูได้นำมาให้ดูแล้ว ว้าว อยากขึ้นจังเลย ต่อไป เด็กๆ คะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆ เรียนรู้เรื่องการปฏิบัติตามกฎจราจร รู้หรือไม่ว่า ถ้าเด็กๆ นั่งรถยนต์ คุณพ่อคุณแม่จะขับรถแล้วหยุดตรงสัญญาณไฟสีอะไรนะ ถูกต้องแล้วค่ะ หยุดตรงไฟสีแดงค่ะ แต่เมื่อไฟสัญญาณจราจรสีเหลือง รถของเราก็จะชะลอนะคะ ส่วนเมื่อไฟจราจรสีเขียวเมื่อไหร่ ให้คุณพ่อคุณแม่ขับไปได้เลยค่ะ ต่อไป ถ้าเด็กๆข้ามถนน เด็กๆต้องข้ามตรงไหนบ้างนะ ตรงทางม้าลาย เด็กๆข้ามได้ค่ะ ตรงทางม้าลายจะมีสัญญาณไฟของม้าลาย ทางม้าลายจะมีสัญญาณไฟอยู่2สีนะคะเด็กๆ ไฟสีแดงหมายถึงให้เด็กๆหยุดรอค่ะ แต่เมื่อไฟสัญญาณของทางม้าลายเป็นสีเขียวเมื่อไร ให้เด็กๆไปได้ คือข้ามถนนได้อย่างปลอดภัยค่ะ ต่อไป วิธีปฏิบัติเมื่อขับขี่ค่ะ เด็กๆ คะ เมื่อเด็กๆนั่งรถยนต์ เด็กๆจะไม่ยื่นตัวมือออกมานอกรถ เพราะจะทำให้รถข้างนอกเฉี่ยวชนได้เกิดอันตรายค่ะ ดังนั้นเป็นการที่ผิดมากๆ ถ้าเด็กๆยื่นมือออกมาข้างนอก นะคะ เมื่อเวลานั่งรถของคุณพ่อคุณแม่ เด็กๆจะต้องคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้ง อย่าลืมเตือนคุณพ่อคุณแม่และตัวเองนะคะ การคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้ง จะทำให้เด็กๆปลอดภัยเมื่อนั่งรถยนต์ค่ะ ต่อไป การปฏิบัติตามกฎจราจรก็คือ ข้อต่อไปเราต้องสวมหมวกกันน็อกเมื่อเราปั่นจักรยาน หรือว่านั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ของคุณพ่อคุณแม่ และอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่สวมหมวกกันน็อกด้วยนะคะ เด็กๆคะ การสวมหมวกกันน็อกเด็กๆจะต้องรัดสายคางให้แน่น การสวมหมวกกันน็อกจึงจะปลอดภัยที่สุดค่ะ ต่อไป เรามาชมการปฏิบัติตนเมื่อข้ามถนนค่ะเด็กๆ เราจะต้องข้ามถนนตรงสะพานลอย หรือเราจะข้ามถนนตรงทางม้าลายก็ได้ค่ะ เด็กๆต้องดูสัญญาณไฟให้ดีนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆเรามาดูประโยชน์ของยานพาหนะค่ะยานพาหนะของเราใช้บรรทุกสิ่งของขนส่งสิ่งของระยะไกลสะดวกรวดเร็วในการเดินทางและก็อำนวยความสะดวกสบายเมื่อต้องเดินทางไกลค่ะ เกมยานพาหนะแสนสนุกวันนี้คุณครูมีเกมให้เด็กๆฟังคำถามแล้วตอบคำถามให้ถูกต้องไปชมกันเลยค่ะ ข้อที่1นะคะยานพาหนะชนิดใดใช้เวลาเดินทางได้เร็วที่สุด ข้อที่1เครื่องบิน ข้อที่2มอเตอร์ไซค์ข้อที่3เรือคิดกันหน่อยจ้าติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตีตีดหมดเวลาแล้วค่ะ ข้อที่ถูกต้องก็คือ ข้อที่2ไม่ใช่รถมอเตอร์ไซค์นะคะ ข้อที่3ก็ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เรือ ยานพาหนะที่ใช้เวลาเดินทางได้เร็วที่สุดนั่นก็คือตันแรนแตนเครื่องบินนั่นเองค่ะตอบถูกกันใช่ไหมคะ ข้อต่อไปค่ะเด็กๆให้เด็กๆจับคู่ยานพาหนะที่เดินทางได้ถูกต้องมีบอลลูนมีเรือและก็มีรถไฟค่ะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกจับคู่กันเสร็จหรือยังอ่ะ kru toon จะเฉลยนะคะบอลลูนคู่กับ อากาศนั่นเองค่ะเป็นการเดินทางยานพาหนะทางอากาศค่ะ เรือจับคู่กับถูกต้องแล้วค่ะแม่น้ำเป็นยานพาหนะทางน้ำค่ะต่อไปสุดท้ายใช่แล้วค่ะรถไฟเป็นยานพาหนะทางบกนะคะต้องจับคู่กับรางรถไฟค่ะสนุกไหมคะเกมของคุณครู ต่อไปนะคะเด็กๆคุณครูนะคะมีกิจกรรมท้ายบทเรียนให้เด็กๆวาดภาพยานพาหนะที่เด็กๆชอบและระบายสีให้สวยงามถ่ายคลิปลงไลน์กลุ่มพร้อมบอกเหตุผลว่าทำไมถึงชอบยานพาหนะนั้นง่ายเลยใช่ไหมคะร่วมกิจกรรมกันมาเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้คุณ kru toon ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะสัปดาห์หน้ามาพบกับคุณครูใหม่สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะเด็กๆตั้งใจเรียนนะคะ